วันนี้แอดมินช่องจอยจ้อยพุงกลมๆได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานฌาปนกิจศพของท่านผู้วายชนท่านหนึ่ง เพื่อรวมพลังส่งดวงจิตดวงวิญญาณของเขาเข้าไปสู่สุคติสัมปรายภพที่ดี แต่ว่าในขณะที่กำลังรอวางดอกไม้จันทน์อยู่นั้น ก็สังเกตเห็นกออ้อยกอหนึ่งที่อยู่หลังเมรุมาตร ทำไมมันถึงใหญ่โตมโหฬารสูงจนท่วมหลังคา ลำนี่เกือบจะเท่าเสาเลย ใหญ่ไม่ใหญ่เปรียบเทียบกับรถปิกอัพที่อยู่ข้างๆ เขาจะโกยขี้เถ้าเอามาทิ้งตรงนั้นเลยคุณผู้ชม หลังจากเก็บอัฐิแล้วไม่รู้ว่ากี่ศพเข้าไป DNA Homo sapiens DNA มนุษย์มันส่งผลต่อพืชพันธุ์ธัญญาหารขนาดนี้ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ว่ามี DNA เดียวเหมือนกันหมดทั้งโลก แต่ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าอะไรแบ่งแยกมนุษย์ออกจากกัน ให้แตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาภาษาและวัฒนธรรมได้ ดูกอที่ไม่ได้อยู่ใต้เมนนี่คุณผู้ชม ต่างกันลิบลับ